ที่จริงแล้ววิถีพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเขาก็จะพูดถึงความดั้งเดิมมันเป็นของปู่ย่าตายายที่ทำมาอยู่แล้วก็เลยอยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรมุมที่สนใจเรื่องเกษตรเรื่องฟาร์มเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จากก้าวเล็กๆในวันที่ยืนได้ด้วยตนเอง กลายเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ให้อยากขยายองค์ความรู้ออกไปสู่ผู้อื่น
ตอนแรกๆไม่คิดไม่แน่ใจว่ามันจะออก
ด้วยปณิธานอันแรงกล้าทำให้เดี่ยว
อะไรมันก็
พัฒนาทั้งความรู้ของตนเอง
ก็ขยายพันธุ์ง่ายครับ
และพื้นที่ในสวนให้เข้มแข็ง
เพราะผมซื้อมาแค่ แรกๆผมมาอยู่ไม่กี่สิบต้นครับตอนนี้มันเต็มไปหมดเลย
สร้างสรรค์ไอเดียของการทำการเกษตร
ก็เดี๋ยววันนี้ เอาไปลองคนละต้นสองต้นครับ
จนกระทั่งเป็นรูปเป็นร่าง
ผมเสียบที่มัน
และเริ่มต้นเป็น
พื้นแล้ว กิ่งใหญ่ก็ได้ครับ
ศูนย์เรียนรู้ของชุมชน
เนี่ยบางทีมันล่ามเยอะเนอะเราก็ตัดอย่างแม่ผมจะขึ้นมาก็คิดอยู่ในหัวมานานแล้วว่าอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับพอไปเจอครูบาอาจารย์แล้วไปเจอองค์ความรู้นิดนึงครับมันพลิก ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องให้คนอื่นอ่ะมันต้องถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้ให้คนอื่น นี่ครับนับคู่ครับคู่บน1 2 3 3คู่แล้วหัก ปุ๊บแล้วก็เสียบเลยครับใช้ยอด บางอย่างอาจจะดูไม่มีอะไรแต่มันซ่อนอยู่ในนั้นมันเป็นเสน่ห์เราคิดว่ามันเป็นเสน่ห์นะคืออย่างเช่นต้นไม้ใบหญ้าธรรมดาเลยไม่มีอะไรอย่างเช่นต้นเก๊กฮวยอย่างเงี้ยก็เหมือนหญ้าทั่วไปเลยแต่พอใส่ความรู้ใส่วิถีของมันเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นสิ่งมีค่าโดยที่เราไม่ต้องเซต อันนี้คือความตั้งใจที่อยากให้เป็นครับ
คล้ายๆจะเหมือนดอกหญ้ามั้งคะเหลืองๆเล็กๆสวย
ใช่ครับ เหมือนไอ้ดอกอะไรดาวกระจาย
วันนี้ก็ได้ต้นพันธุ์เก๊กฮวย <laughs> ไปขยายพันธุ์ได้ไป2กระถางเขาบอกว่าจะออกดอกตอนหน้าหนาวพอดอกยังไม่ออกก็น่าจะใบเขียวๆสวยๆหน้าบ้านนะ
ต้นที่ถูกใจ
<laughs> เป็นพุ่มๆได้สักฟุตนึงก็จะเด็ดยอดเอาไปเสียบต่ออย่างที่เขาสอนไปเมื่อ
น้ำ ถ้าไม่มีแรงมันก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ยังอยู่ครับบางต้นนี้ผมรดน้ำไม่ถึงก็ปล่อยมันมันก็ยังคงตัวมันพอฝนมาปุ๊บก็จะมา
เราเห็นพื้นที่ เหมือนไม่ได้จัดการนะครับแต่เขา จัดการให้มันเป็นคล้ายๆธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องเป็นสัดเป็นส่วนมากแล้วก็มาที่นี่เราก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างหลากหลายมีตั้งแต่ ไม้ยืนต้นมาจนถึงไม้ที่เป็นพุ่มขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็ พวกพืชผักที่อยู่ในระดับพื้นล่างแล้วก็รวมไปถึงการเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่พยายามจะพึ่งตนเองมากที่สุด
ก็แกก็จะเนี่ยครับให้ชวนให้เก็บเมล็ดพันธุ์
พยายามสร้างความหลากหลายและความมั่นคงด้านอาหาร
เราต้องสังเกตว่า เขาจะบังคับให้มันไม่ออก
โดยการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพาะปลูกในสวน และสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
จากการที่เราจะเก็บอย่างเช่นถั่วฝักยาว กำนึง10 บาทใช่ไหมคะเราปล่อยให้แก่ แล้วก็เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ขาย คือเมล็ดพันธุ์ซองนึงเนี่ยเราใช้ประมาณ3ฝักมันก็เหมือนกับอยู่ได้แต่ก่อนก็เคยคนในชุมชนก็ว่า
เราก็ต้องเลือกครับ
ทำแล้วได้อะไรแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้ามาดูงานแล้วก็เริ่มเป็นเครือข่ายที่แบบป้ามีเม็ดอัญชันนะเอาไหมเอามาฝากขายก็เหมือนกับ
ที่เท่าไหร่
สร้างรายได้ให้คนรอบข้างไปด้วย เราก็มีความสุขเขาก็มีความสุข
เราอีกเทคนิคหนึ่งที่ได้มาก็คือว่าผักทุกชนิดครับรอบแรกเนี่ยให้กินเขาจะได้คุณภาพในการกินดีที่สุดแต่ถ้าเก็บพันธุ์ให้เก็บรอบที่2เพราะว่ารอบ2จะเป็นพันธุ์ที่นิ่งที่สุดครับ รู้สึกมันอิ่มแล้วรู้สึกมันภูมิใจในตัวเองอะยิ่งพอรู้ข้อมูลลึกๆของวงการนี้ระบบเศรษฐกิจมันทำลายเกษตรกร มันทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากไม่ขึ้นเพราะเหตุนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นประกายที่เราอยากจะให้คนอื่น มันก็รู้สึกว่ามันท้าทายเราต้องทำให้คนรู้สึกแบบเราให้ได้นั่นคือความรู้สึกที่เราอยาก จากนั้นพอเริ่มทำปุ๊บคนเริ่มเห็นด้วยหรือได้ไอเดียเราแล้วไปต่อยอดได้เงี้ยแล้วก็โทรมาหากลับมาหาเราว่าเฮ้ยเอานี้ไปทำแล้วมันได้ผลนะผมว่าแค่นี้มันก็ที่สุดของคนที่เป็นผู้ให้แบบเราแล้ว
ที่นี่อาจไม่ใช่ศูนย์เรียนรู้ที่ตอบโจทย์การทำเกษตรได้อย่างครบครัน แต่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชนได้ลงมือทำเป็นจุดเริ่มต้นให้หันมาใกล้ชิดกับธรรมชาติและลงมือทำด้วยความเข้าใจ